สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูขนมหวานกันค่ะ วันนี้นะคะเรามากับ brownie ค่ะ เป็น brownie ที่ไม่ได้ใส่ช็อกโกแลตละลายเลยนะคะ หลายๆ ครั้งที่เราทำ brownie เนี่ยตัว brownie จะต้องมีตัวช็อกโกแลตที่เอาไปละลายกับเนยแล้วก็ค่อยเอามาผสมกับส่วนผสมอื่นๆนะคะ วันนี้เนี่ยเราทำเป็น brownie แบบลดต้นทุนนะคะ เราจะใช้เป็นผงโกโก้แทนตัวช็อกโกแลตนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำออกมาแล้วหน้าตาเป็นยังไง แต่ว่าก่อนอื่นมาดูวัตถุดิบกันก่อนค่ะสำหรับวัตถุดิบในการทำตัว brownie ผงโกโก้ของเรานะคะ ก็จะประกอบไปด้วยแป้งค่ะ เราใช้เป็นแป้งอเนกประสงค์นะคะ ใครไม่มีแป้งอเนกประสงค์จะใช้แป้งเค้กก็ได้นะคะ อันนี้ใช้ทั้งหมด 75 กรัมค่ะ ผงโกโก้ 40 กรัมค่ะ น้ำตาลเราใช้เป็นน้ำตาล 2 แบบเลยนะคะ จะมีน้ำตาลทรายแดง 60 กรัม แล้วก็น้ำตาลทรายขาว 20 กรัมนะคะ มีไข่ไก่ใช้เป็นไข่ไก่เบอร์ 3 2 ฟองค่ะ เนยเป็นเนยสดรสเค็มนะคะ เอาไปละลาย ใครไม่มีเนยเค็มใช้เนยจืดได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็อย่าลืมเติมเกลือลงไปด้วยนะคะ เติมเกลือลงไปประมาณเศษ1ส่วน4ช้อนชานะคะ อันนี้เราใช้เนยทั้งหมด 120 กรัมนะคะ แล้วก็เอาไปละลายนะ แล้วก็มีผงฟูค่ะเศษ1ส่วน4ช้อนชา วัตถุดิบมีเท่านี้เลยนะคะ ในส่วนของหน้า brownie เพื่อนๆจะแต่งด้วยอะไรก็ได้ แล้วแต่สะดวกนะคะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำตัว brownie กันนะคะ ด้วยขั้นตอนแรกเราก็จะตอกไข่ลงไปในชามผสม เวลาตอกไข่เคยสอนหลายครั้งแล้ว ครั้งนี้ไม่ได้ตอกให้ดูแล้วนะคะ คือเราจะตอกแยกใส่ถ้วยเล็กๆ แล้วก็ค่อยเอามาเทใส่รวมกันในถ้วยใบใหญ่แบบนี้นะคะ เป็นการป้องกันไข่เน่านะ อันนี้พอเราใส่ไข่ลงไปนะคะ ก็ ตีให้เขาพอแตกนิดนึงนะคะ brownie ตัวนี้นอกจากต้นทุนจะต่ำลงแล้วนะคะ เรายังไม่ต้องใช้อุปกรณ์ให้มากมายเลย เราไม่ต้องใช้เครื่องตีด้วยนะคะ ใช้เป็นตะกร้อมืออย่างเดียวเลยนะ ตีให้เขาพอแตกนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลทรายกับน้ำตาลทรายแดงลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยเนยละลายนะคะ คือใส่ของเหลวรวมกันให้หมดเลยง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตีเลยนะคะ ให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดี ตอนนี้นะคะเราก็ตีจนเนยไข่แล้วก็น้ำตาลเนี่ยเข้ากันดีเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ได้หน้าตาประมาณนี้ จากนั้นนะคะเราจะร่อนแป้งแล้วก็ผงฟู แล้วก็ตัวผงโกโก้ใส่ลงไปในชามผสมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ คนนิดหน่อยนะคะ ส่วนผสมก็เข้ากันดีละ เราจะเก็บขอบของเขาให้มันลงมาผสมกันให้ละเอียดมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะคะ ด้วยไม้พายนะ ก็คนๆให้เขาเข้ากันดีแบบนี้นะคะ เป็นอันว่าใช้ได้แล้วค่ะ ตรงก้นไม่มีแป้งเป็นก้อนเป็นเม็ดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาตัว brownie ของเราไปเทใส่พิมพ์ที่เราจะใช้อบกันค่ะ พิมพ์ที่เราใช้นะคะ เราจะรองเขาด้วยกระดาษไขด้วยนะ เพื่อที่เนื้อเค้กของเราจะได้ไม่ติดกับถาดอบนะคะ แล้วก็เท brownie ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็เกลี่ยเขา หรือไม่ก็ใช้วิธีการตะแคงพิมพ์ไปมาแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ขอไล่ฟองอากาศใหญ่ เอียงไปเอียงมาเพื่อให้ตัวเค้กเนี่ยเขากระจายทั่วพิมพ์ดีนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะเอาไปอบเราสามารถแต่งหน้าตามชอบได้เลยนะคะ วันนี้เราจะแต่งหน้าด้วย M&M นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็โรยหน้าด้วย M&M เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเขาไปเข้าอบกันค่ะ โดยเราจะอบที่อุณหภูมิ 180 องศานะคะ เราใช้เป็นไฟบนล่างพัดลม แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการอบประมาณ 10-15 นาที ทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้องแล้วแต่ว่าเราอยากได้ความชุ่มฉ่ำขนาดไหนนะคะ ถ้าอยากได้แห้งเลยเนี่ยแบบแห้งๆเลยก็ประมาณ 15 16 17 18 นาทีประมาณนี้มันต้องแล้วแต่เตาอบด้วยนะคะ อันนี้บอกเวลาเป๊ะๆเลยเนี่ยไม่ได้จริงๆนะคะ แต่ว่าถ้าอยากได้แบบฉ่ำๆก็สัก 10 นาที 12 นาทีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปเข้าอบกันเลยค่ะ พออบเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ คือเขาก็จะมีความเป็น brownie เลยนั่นแหละ อันนี้เนี่ยพออบเสร็จแล้วใครจะเอามาตัดจัดเสิร์ฟเลยก็ได้ หรือว่าจะเอาไปแช่ตู้เย็นค้างคืน 1 คืนก็ได้นะคะ เขาจะได้มีความหนุบหนับมากยิ่งขึ้นนะ อันนี้แล้วแต่สะดวกนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยเอาออกมาตัดพรุ่งนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของ brownie ที่เราออกมาตัดกันนะคะ คือแช่เย็นแล้วเขาจะมีความเนื้อหนุบหนับมากๆเลย แล้วเวลาเย็นๆกินแล้วค่อนข้างจะอร่อยมากๆนะคะ หน้าตาของเขาก็ไม่ได้แพ้ตัว brownie ที่ใส่ช็อกโกแลตเลยนะคะ รสชาติก็เช่นกัน ที่สำคัญสูตรนี้หวานน้อย ถ้าใครต้องการความหวานจัดๆเนี่ยต้องการน้ำตาลก็สามารถเติมเพิ่มจากสูตรได้นะคะ แต่ว่าสำหรับเรารู้สึกว่าอันเนี้ยกินเพลินกำลังดีแล้วนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกันค่ะ เผื่อใครไม่มีช็อกโกแลตอยากกิน brownie มีแค่ผงโกโก้ก็ทำได้เหมือนกันนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปนะคะ ซึ่งเราจะลงคลิปทุกวันตอน1 ทุ่มตรงก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วย ถ้ามีอะไรอยากจะติชมแนะนำก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เราจะได้เก็บเอาทุกๆคำติคำแนะนำไปปรับปรุงค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ